สวัสดีครับวันนี้โม Channel นะครับอยู่ในเกม Mine Race นับเข้ามาปุ๊บก็เป็นภาษาไทยเลยซึ่งผมอ่านภาษาไทยไม่ค่อยได้ผมก็ไม่รู้ทำไม auto click ขุดนี่แหละ <laughs> อย่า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 โอ้5/5แล้วเลเวลผมขุดเร็วมากผมขุดเร็วมาก เพื่อนรู้เหมือนกันเจ้าดีเพื่อน มีให้สามารถซื้อนี้ได้เลย Underworld ทำไมไม่มีหน้าตา ไม่สัตว์เลี้ยงไม่มีหน้าตา เพชรผมต้องเอามา equip นี่เบิร์ดคืออะไร confirm คืออะไรวัด นี่ผมก็สามารถขุดได้ ผมขุดเร็วขึ้นเยอะเลย แล้วทรายไว้ทำอะไรถามหน่อย คืออะไร พวกของดิเชอร์คืออะไร แล้วเปลี่ยน shovel ได้แล้วสามารถเปลี่ยนเป็นอันนี้ อันนี้ขุดเร็วมาก โอ้ คือ treasure ไว้ทำอะไร What อีกนิดนึง อ่ะฮะนี่ผมก็ไปเปิดกล่องนี่ ไม่ใช่กล่องหรอกไข่ Dark Surfer โอ้ เยอะนะเนี่ย ผมขุดรอบเดียวกับทุกอันแล้ว โอ้อันนี้ผมขุดไม่รอบเดียว เร็วมาก แล้วทรายไว้ทำอะไรอยากรู้มาก นี่คืออะไร อันนี้ฮะ shovel ผมก็สามารถเปลี่ยนเป็น40 win ซึ่งผมจะเก็บไปถึง42ผมสามารถขุดได้ไกลมาก ฮะ sand ช่วยอะไร เดี๋ยวอยากรู้ sand ช่วยอะไร คือ sand มันช่วยอะไรได้ เนี่ยไปไกลมาก ให้ใช้20หรอ นี่75เลเวล3ต่อไปเลเวล4ทรายไปทำอะไรพี่ถามหน่อย พี่ครับซันแซนหรือว่าทรายไปทำอะไร What does sand do? What ทำไมเป็นอย่างนี้อ๋อ ฮะ ฮะ เขาหลอกลวงตาเขา illusion แค่พูดเล่นไม่มั่วแค่พูดภาษามั่ว เขาหลอกลวงโอ้ ถ้าจะสร้างเกมต่อไปนี้อย่าลืมด้วยนะ อย่าลืมดูด้วยว่าเกมมันสมบูรณ์แบบหรือเปล่าเมื่อกี้เห็นอะไรบางอย่างอ่ะ Moon Chicken ใส่ไม่ได้แล้วต้องเอา monkey สุด หน้าตา ที่ไม่น่ารักเพราะว่าไม่มีหน้า นี่ขุดแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วโอ้วันนั้นขุดอย่างรวดเร็ว อย่างนี้แบบนี้แบบขุดรอบเดียวปุ๊บลงไปด้านล่างถ้าเรา damage ทำ damage ทั้งหมดได้ แบบ piercing ไปเลยแบบ pierce ลงไปด้านล่างเลยปุ๊บปุ้มไปเลยแล้วก็ชนะรัวๆ chest ไม่ทำไร Chest will be used warp gate level แล้วก็ ETX โอเค ETX คืออย่างอื่นนะ5อัน โอ้โห moon chicken อันหนึ่งน่ารัก รัก chicken แต่มันไม่น่ารักเพราะมันไม่มีหน้า แต่ตัวน่ารัก แต่ตัวรัก ตัวรักจากหน้ากลายเป็นตัวรักเพราะว่าตัวมันน่ารัก โอเคไม่เข้าใจผมทุ่มกัน ลงไป ไม่ใช่เท่าไหร่อ่ะใช้เยอะจัง ไม่ใช่เยอะขนาดนั้นจริงเหรอ 2,500 จริงด้วย มันเพื่อนได้ของดีๆ Impossible โห Legendary เพื่อนโชคอย่างดีอะ น่าจะ Moon Chicken โอ้โห Moon Chicken Moon Chicken ทั้งกองทัพ โอ้เขาก็ได้ Moon Chicken เหมือนกัน ผมคุณเร็วกว่าเขาเพราะผมมี Moon Chicken 3ตัวรวมพลัง ผมก็มี shovel ที่ดีกว่าด้วยแหละ ผมซื้อ shovel อันใหม่ดีกว่าที่มันราคาแพงนี่ไงอันนี้ ได้ shovel ใหม่ มาจริงมันเรียกว่า pickaxe หรือ shovel แน่อยากรู้ เนี่ย โอ้ห้าน มีประโยชน์เลยห้านเนี่ย ขุดไปเรื่อยๆแหละ แต่ก็ต้องขุดอีกนิดนึง แล้วก็ขุด เสร็จ โอเคเยี่ยม แล้ว lucky อ่ะ1 Robux โอ้29% หรือว่าอะไรก็ได้ที่นอกจากโอ้ยชิคกี้มันน่ารักก็จริงแต่มัน ไม่เยอะเกินไป เดี๋ยวเบอร์ confirm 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 ผมรวมได้ไหมอยากรวมมากตอนเนี้ย น่าเบื่อมากเลย โชคร้าย คุณโชคร้ายเป็นอย่างนี้แหละ free limited limited อะไรเหรอพี่ โอเคนี่มันก็จะจบคลิปนะผมไปโลกนั้นได้แต่อีกล้านชาติผมจะไปโลกนั้นได้ auto click จะช่วยชีวิตผมใช่ไหม ใช่ auto click ช่วยชีวิตผม โอ้คนสุ่มได้ Moon Bat โอ้โชคอย่างดีเลย ผมแบบสุ่มอะไรไม่ได้เลย โอ้ได้ Moon Bat เลยเหรอ โอ้โห Moon Chicken หยุดเถอะได้โปรด โอ้ย Moon Chicken กดลบอันนี้แล้ว อ๋อ Moon What แล้วผมก็ได้ Moon Bat มา ซึ่งก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก มาไม่เก่งด้วยซ้ำ ต้องขุดเร็วมากเลย เพราะมันเปลี่ยน shovel นี่เอง ก็เปลี่ยนไปทางนี้แล้วกัน นี่ผมก็มีเหมือนเพื่อนแล้วใช่ไหมเนี่ย นี่ก็ขุดได้ดีมาก Claim gift อะไรเหรอ ก็อยากได้ Blue Dominus Pet แล้วเพื่อนหายไปไหน ฮะ ไปแล้วเหรอ เร็วจัง คลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามชมโม channel มากครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ